เติมได้เนาะ เติมได้ มาแล้วบอก หนึ่ง สอง สาม ไหว้พระลูก
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะ ชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะ ชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะ ชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ สาธุ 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 องค์ปู่ปาริจิตนาคราช วันนี้นำรำทั้งเก้ามาเป็นสะพานบุญให้กับคุณป้ามณี อนุพันธ์ อยู่ที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เกิดวันอังคาร มาขอแก้บนองค์ปู่ ได้ขอพรองค์ปู่ไว้ในเรื่องของบ้าน ตอนนี้ได้บ้านตามที่ขอพรไว้สมหวังแล้ว ก็จากนี้เป็นต้นไปขอให้องค์ปู่ดลบันดาลประทานพรให้กับคุณป้ามณี อนุพันธ์ อยู่ที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวด้วยเทอญ
สาธุ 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 ลุกไม่ไหว ขนาดยังไม่ได้เคลียร์เลย หมดแล้ว หายแล้ว ไป จัดเตรียม จัดแล้ว
ไปดูกล้องคนหนึ่ง แล้วก็ยืน แอดไปดูกล้องคนหนึ่ง ที่เหลือก็จัดแถว
ตั้งกล้องดีกว่า
อ่ะ ใช่ เบี้ยวจริงๆ อ้าว อันนี้ดูไม่ได้เลย เออ โอเค
โอเคบ่
โอเคค่ะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกงขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดังนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเอ๋ย กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยดังใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลักษณะนอผู้ลำหล่อ แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย ออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขนอละแม่นทุกท่าน เงินล้านละแม่นล้นเต็ม รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาขอขมาต่อหน้าองค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ขอพร โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกนี้น้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งบายศรีขึ้นตั้ง มาโพพร้อมดอกทำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาตอง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยองสอสอ รนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ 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 ละเพราะว่าเท่านั้น ยอมือใส่นอเหนือเศียร ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี่ ประทับดงจำปานี่ โอ้ยน้อชาย เพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดพรากบ้านเมืองจากไกลหนีไปสู่เมืองฉิมพีสกลเนานอนยัง บายศรีตั้งย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไผซอย ลูกหลานข่อยกะว้อยว้อยนำพ่อปาริจิตบ่ท้อมาฮอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบ่เกิน 6 ทุ่ม เช้ามาหุมตุ้มกันน้องพี่ 18 มิยอนี่ 65 นั้น พ.ศ. โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศก พ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจัญไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมาร รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมลายหายไป การให้ใดๆ ในโล อย่าคนทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้ผลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม ซ่องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่อยๆ เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างต่อสังขารเฮานั่นนอบ่เที่ยงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
เดินหน้าอีกเดินหน้าอีกเดินหน้าอีก หนึ่งสองสามขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าภาพงานรำนะฮะคุณป้ามณีอนุพันธ์จากจังหวัดราชบุรีเนาะนะที่ขอพรสำเร็จ ขอให้คุณป้าร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ
สาธุ
จะมีรำชุดที่สองนะคุณผู้ชมรอแป๊บนึง
ฝากน้อยๆหายไปไหนแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณแม่สนิท
ชุดนี้ไม่ได้ดีหรอปะ
มาลัยนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ พรใดที่ขอก็ขอให้พรนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จด้วยเถิดนะคะ